เป็นอะไร ฮะ อะไร ฮะ กินเสร็จยัง หือ ยังเหรอ ยังไง ท้องอ้วนแล้วเนี่ย อ้วนขึ้นแล้ว กินเสร็จยัง กินแล้ว ฮะ กินแล้วเหรอ เออ ตอบมาเอออะ ฮะ เออ หือ เออ เพิ่งขึ้นมาหรือเปล่า ฮะ เพิ่งขึ้นมาหรือเปล่า ว้า ดูแพะก่อนดิ ง่วงอีก มันดูแพะก่อน ดูแพะก่อน หายหมดยัง ดูแพะก่อน หายแล้ว ฝั่งนี้ หายหมดแล้ว อย่าไปเดินเข้าป่านะ มันชอบเดิน ฮะ ชอบเดินเข้าป่าป่ะ ว้า ออกเสียงไงฮะ โอ้ โอ้โห นอนสบายเลยนะ นอนสบายนะพี่น้อง ดูเด้ ดูหน้าตาน้อง ดูเด้ น้ำก็ไม่เคยอาบเลย เอ๊ะ ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าให้ จะอาบน้ำทุกวันนั่นแหละ ไม่ได้ว่าให้น้อง จุกจิก เอ้ย จุกจิก จุกจิก กินอิ่มแล้วมั้ง ท้องจะแตกแล้วเนี่ย ท้องจะแตกแล้ว กินแล้วนอน นอนแล้วก็ไปเที่ยวอีก กินแล้วนอน นอนแล้วตื่นมาไปเที่ยวอีก อะไร จะให้เล่นหรือเปล่า อยู่เฉยไม่ได้ฮะ พอแล้ว นอนไป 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 ตื่นมาไปเที่ยวอีก นอนไป